จากนี้เป็นต้นไป เทคโนโลยียุนติง ขอปลดประธานกรรมการ ฉู่มู่ พ้นจากตำแหน่ง
นี่
นางสารเลวนี่จะปลดลูกชายฉันออกจากบริษัทเหรอ
ไอ้สารเลวเว้ย ก็บอกให้ทนุถนอมเสี่ยหยานก็ไม่สนใจ ตอนนี้แกอยากทนุถนอมก็ไม่มีสิทธิ์ทำแล้ว
ถ้าหาก แผนเธอตื้นเขินแบบนี้ งั้นเธอก็ต้องกลับมาขอโทษอย่างว่าง่ายแล้ว
มิน่าพี่สะใภ้ถึงกล้าหย่ากับพี่ชู ที่แท้ก็เตรียมไม้เด็ดนี้ไว้ แต่น่าเสียดาย
เสียดายอะไร
เสียดายที่ผมถือหุ้นเทคโนโลยียุนติ่งอยู่ 30% ถ้าอยากจะปลดผมออกก็ต้องให้คณะกรรมการลงคะแนนเสียงกันก่อน เธอแค่คนเดียวไม่มีสิทธิ์หรอก
อ๋อ แค่ตกใจไปเองสินะอุ้ยแค่ตกใจไปเอง ไม่ใช่สิลูกเสี่ยหยานทำแบบนี้ถึงแม้ไม่มีผลกระทบกับลูก แต่หน้าตาของประธานกรรมการล่ะจะไปไว้ที่ไหน
จริงด้วย ครั้งนี้เธอทำเกินไปจริงๆ
คุณเสี่ยคุณมีเหตุผลอะไรถึงไล่ประธานกรรมการออก
คุณไม่มีตำแหน่งในยุนติ่งแล้วนี่แล้วใช้สิทธิ์อะไรปลดท่านชูครับ
คำถามที่ทุกคนถามนั้นเป็นความลับภายในบริษัท ไม่สามารถบอกได้ คุณเสี่ยได้โปรดตอบคำถาม
ขอเหตุผลด้วยครับคุณเสี่
คุณเสี่ยช่วย
เราด้วย
ยคุณเสี่ยครับเธอไม่มี
บอกเหตุผลด้วยครับตอบหน่อยครับ
ด้วยครับคุณเสี่ย
ทางจะตอบคำถามของพวกคุณหรอก
คุณเสี่ยคะตอบคำถามด้วยค่ะคุณเสี่ย
เพราะว่าเธอ ไม่มีสิทธิ์ปลดผมออกยังไงล่ะ
ท่านชูเสี่ยหยานเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเทคโนโลยียุนติ่งลือกันว่าเธอมีอำนาจมากในบริษัทนี้และทำไมเธอถึงไม่มีสิทธิ์ถอดถอนคุณคะ
เหตุผลเดียวก็คือ ถ้าอยากจะปลดผมก็ต้องได้รับเสียงโหวตจากคณะกรรมการบริหารทั้งหมดร่วมกันแค่เธอคนเดียว ไม่มีน้ำหนักอะไรหรอก
แต่งงานกันมา7 ปี ก็ยังไม่รู้จักฉันดีเลย ชูมู่ ถ้าฉันไม่มีความมั่นใจเต็มร้อย ฉันก็ไม่จัดงานนี้หรอก
หรือว่าพวกคุณ
กรรมการทุกท่าน เชิญพวกคุณตัดสิน
คณะกรรมการเทคโนโลยียุนติ่งตัดสินปลดชูมู่จากตำแหน่งประธานกรรมการเทคโนโลยียุนติ่งพร้อมทั้งเสนอชื่อคุณเซี่ยหยานดำรงตำแหน่งประธานกรรมการคนใหม่ ขอเชิญกรรมการทุกท่านยกมือลงคะแนน
ฉันเห็นด้วย
ผมเห็นด้วย
ฉันเห็นด้วย
ผมเห็นด้วย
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 เมื่อกี้นายว่าฉันตัดสินไม่ได้ แล้วตอนนี้ฉันมีสิทธิ์หรือยัง
ที่รัก ฉันยอมรับนะว่าชีวิตแต่งงานของเราฉันอาจจะมีหลงผิดไปบ้างนะ แต่โดยรวมแล้วฉันก็ยังซื่อสัตย์อยู่นะ เธอจะไม่เห็นแก่ความเป็นสามีภรรยาเลยเหรอ
โดยรวมยังซื่อสัตย์อยู่ ความซื่อสัตย์ที่ไม่เด็ดขาด ก็เท่ากับไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละ ชูมู่ นายไม่คู่ควรกับความรักของฉัน ระหว่างเรา ไม่มีความเป็นสามีภรรยาให้พูดอีก
ได้ ดีมาก แต่เสี่ยหยานเธออย่าลืมสิ ฉันยังถือครองหุ้น 30% ของเทคโนโลยียุนติ่งอยู่นะ
ใช่ ต่อให้เธอไล่ท่านชูออก เขายังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของยุนติ่ง เทคโนโลยียุนติ่ง เขาก็ยังเป็นคนตัดสินใจ
ถึงแม้เธอจะไล่ฉันออกไป ก็สร้างผลกระทบให้ฉันไม่ได้แม้แต่น้อยนะ เสี่ยหยาน ฉันจะถือว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ชูมู่ ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมนายถึงได้มีความทะนงตัวผิดๆแบบนี้กันนะ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
เสี่ยหยาน ฉันจะเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้าย กลับบ้านกับฉันซะ ไม่อย่างนั้น ฉันในนามผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทเทคโนโลยียุนติงจะให้เธอรับผิดชอบต่อความเสียหายที่สร้างให้กับเทคโนโลยียุนติงทั้งหมด ที่เกิดจากการแถลงข่าวนี้
พี่เซอร์ไพรส์คุณก็ยอมรับผิดไปเถอะ ท่านชูยกโทษให้คุณแน่
เรื่องยังไม่จบเลย พวกเธอก็รีบร้อนวางท่าเป็นผู้ชนะแล้วงั้นเหรอ
ขั้นนี้แล้ว เธอจะทำอะไรฉันได้
ชูมู่ นายลืมไปหรือเปล่า ว่าหุ้น 30% ของนายได้มายังไง ลืมไปหรือเปล่า ว่าหุ้น 30% ของนายได้มายังไง
เสี่ยหยาน ฉันยอมรับ เธอเป็นคนโอนหุ้นให้ฉันเอง แล้วยังไงล่ะ แม้เราจะหย่ากันไปแล้วก็ตาม แต่หุ้นพวกนี้ เธอก็เอาคืนไปไม่ได้
อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่เหรอสิ เสี่ยหยาน ฉันน่ะไม่ถือสากับความเสียหายที่เธอทำกับฉัน แล้วก็ให้อภัยที่เธอล่วงเกินฉันได้ด้วย เราไปจดทะเบียนสมรสกันใหม่ก็ได้ เธอควรขอบคุณในความใจกว้างของฉัน
พี่ชูบอกแล้ว แค่เธอคุกเข่าขอโทษ พี่ชูก็ให้อภัยแล้ว
เดี๋ยว แค่ขอโทษไม่ได้หรอก เธอเองคอยดูถูกหม้อหม้อสารพัด เธอต้องไปขอโทษหล่อนด้วย
พี่สะใภ้คุณรีบตกลงเถอะ
ชูโม่ คุณเสี่ยเป็นคนให้ทุนกับนายนะ แต่นายกลับทำเธอแบบนี้เลย
คนเนรคุณ
นี่มันคนแย่นี่หว่า
จริงๆทำแบบนี้ได้ยังไงแย่
ทำแบบนี้ได้ยังไง
หุบปากไปเลย
จริง
ที่พวกนายร่วมกันปลดฉันออกจากตำแหน่งเมื่อกี้ ฉันยังไม่ได้เอาเรื่องเลยนะ คอยดูเถอะ พวกนายโดนดีนะ
พี่ชูถือหุ้นตั้ง 30%ย่อมไม่ใช่พวกอ่อนแอ เขามีอะไรอีกมากนะ พวกคุณอยู่ผิดข้าง ก็รอรับกรรมกันไปเถอะ
ชูมู่ ผ่านมาหลายปีแล้ว นายก็ยังโง่ไม่เปลี่ยน
หมายความว่ายังไง
เงื่อนไขในหน้าสุดท้าย นายดูเองสิ
ตั้งแต่คำพิพากษาหย่า มีผลบังคับใช้หุ้นจะคืนสู่คุณเซี่ยหยานโดยอัตโนมัติ
เป็นไปไม่ได้
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง